โอ้โห ตัวใหญ่มาก อันนี้ผู้ใหญ่บ้าน นี่ครับไอ้สองตัวนี้แหละครับ อ่ะเดี๋ยวไปหาของมาให้กิน เดี๋ยวลองให้กะเพราดู กะเพรานี้ก็เป็นยาอีกอย่างหนึ่งนะครับ อ่ะลองให้กินดูอันนี้ไม่เคยให้กินนะครับกะเพราแบบนี้ปกติก็จะบดให้กินนะครับ อ้าวกินนี่ โอ้โห หิวแต่เช้าเลย นี่บรรยากาศคล้ายๆกับหน้าหนาวครับ ไม่คิดว่าเราจะมีบรรยากาศแบบนี้ช่วงเดือนเมษายนนะครับ นี่ครับหญ้านี้ครับ มานั่งอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับได้กลิ่นนะครับ หอมคล้ายๆกับ อาหารสัตว์ กลิ่นหอมนะครับหญ้านี้นะครับ เขาเรียกไม่รู้เขาเรียกเรียกหญ้าอะไรนะครับหญ้าพันธุ์นี้เป็นหญ้าที่มาพันธุ์รุ่นแรกๆนะครับเมื่อประมาณ น่าจะสิบปีกว่าแล้วมั้งนะครับ โอ้ ดูต้นยูคา โอนเอ็นโอนเอ็น อือหือ นี่มันบรรยากาศช่วงหน้าหนาวชัดๆ ต้นหญ้าก็อวบอวบสวยๆนะครับเหมาะกับการตัดเอาไปเลี้ยงไก่นะครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ได้ครับ นี่ครับหญ้าสามชนิดของผมก็เริ่มสวยงามแล้ว หญ้าหญ้าอ่อนๆแบบนี้เป็ดชอบกินนะครับ หญ้าเรียกหญ้าอะไรนะขี้ม้าหรือเปล่า อ่ะเกือบลืมกะเพราไปให้ลูกเป็ด นี่ เนี่ย พวกนี้จะแอบเข้ามากินหญ้าอีกแล้ว เนี่ยแม่แอบกินจนหญ้าไม่งอกแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยครับหลายที่นะครับ ฝั่งเนี้ยที่สับตอใหม่นี่หมดเลยนะครับ พองอกมาก็กินงอกมาก็กินทีนี้ก็ไม่งอกแล้ว ส่วนฝั่งนี้ผมเห็นเขากินแล้วผมไม่สับ อ่ามันเลยรอด อืมบรรยากาศดีจัง อ่ะวันนี้ก็มาเที่ยวเล่นอยู่กับผมครับในดงหญ้า <laughs> โอ้โห หมดแล้ว อ้าว ไม่หมดนี่ <laughs> นึกว่าหมดแล้วอ่ะให้กินเล่น อืมไม่กินแฮะถ้าไม่กินเดี๋ยวเอาไปสับ เอาไปบดนะครับ ก็กินเล่นอยู่นะแต่ไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกับใบกระถินนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเอาใบกระถินมาอีก นี่ครับวันนี้เข้ามาแต่เช้าเลย ของเรานู่น ไม่มา <laughs> ไม่มาเลยนะครับอ่ะได้ยินเสียงผมมาแล้วนะวิ่งแล้ว นั่นวิ่งมาออกันตรงมุม แค่นั้น พวกที่อยู่ข้างนอกก็ มาอยู่แค่นี้ ห่างจากเราไม่เกินสองวา <laughs> แต่บางตัวก็มานะบางตัวก็เข้าเข้าบางทีเขาอาจจะกลัวไก่แจ้ก็ได้นะครับไอ้ไก่แจ้สองตัว นี้นะครับ เขาอาจจะกลัวเขาเลยไม่กล้าเข้านะครับ ก็ไม่แน่นะครับอาจเป็นไปได้เพราะไอ้ไก่สองตัวนี้มันไล่ผสมพันธุ์นะครับ เมื่อวานก็เอาไปให้ตาแล้วตาบอกว่าจะเอาไปต้ม โหเสียดายนะครับไก่สวย จะเอาไปต้มเดี๋ยวจะขอไว้ดีไหม นั่นเสียงเขาครับ บรรยากาศก็คล้ายๆกับหน้าหนาวครับถือว่าจำลองสถานการณ์กันแล้วกันเนาะ <laughs> เช้านี้อากาศดี สวัสดีแล้วกันครับเช้านี้ก็ กี่โมงเนาะ สวัสดีแล้วกันครับเช้านี้ก็ ตื่นนอนมาก็มาเดินดู เป็ดดูบรรยากาศ นั่นมาแล้ว โอ้โหไล่ทั้งวัน เข้าเข้าไปคืนแล้ว ตัวนี้นอนทำไมนอนอาบแดดบ่ นี่ ทำยังกับฝรั่งนอนนอนอาบแดด โอ้ยโอ้ยมดอุ้ยมดเยอะแยะ อ่ะเดี๋ยว ลองชะอมดู ไม่เคยให้กินนะครับชะอมเนี่ย โหลม ตั้งแต่เลี้ยงมายังไม่เคยให้กินใบชะอมเลยครับเดี๋ยวเอาใบชะอมไปลองให้กินดู อ่ะดมก่อนดมก่อน ชอบไหมชอบไหม ชอบไหมชอบไหม โอ้สงสัยอยากแล้ว กะเพราก็กินนิดหน่อย อ่ะเดี๋ยวไปสับผสม กับอาหารดีกว่า อ่ะอันนี้กระถินอ้าว ทิ้งอันนั้นไปอีก อ๋อไม่หิวผักหิวข้าว เดี๋ยวก่อนนี่ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยเนี่ย หืมไปไล่อะไร อ๋อแมลง ข้าวเหลือนะครับ ยังไม่บูดนะครับเนี่ยครับกินได้นะ นี่เลย ก้อนเดียวอยู่ครับ เอาผักให้กินก็ ไม่กินปกติจะกินดีดีพวกผักชอบกินอ่ะ เอาข้าวไปเลยหนึ่งก้อนให้กินก่อนใครเลย เลี้ยงง่ายครับเป็ด พอเริ่มโตก็เริ่มกินเยอะขึ้น ก้อนเดียวนี้จะอยู่ไหมเนาะช่วงนี้เมื่อก่อนเนี่ยก้อนเดียวแค่นี้เหลือ แต่ตอนนี้เริ่มโตแล้วก็ เริ่มกินจุขึ้น ต้องให้เขากินแบบนี้จะได้ไม่ร้อง เลี้ยงไม่ค่อยเยอะ อย่างนี้ก็ผมเองก็ไม่ค่อยกังวลนะครับในเรื่องของอาหารนะครับ สบายๆนะครับเพราะว่าหญ้ามันโตแล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยใส่อะไรไปหญ้าก็กำลังสวย อ่ะดูเป็ดกินอาหารเพลินๆครับเช้านี้ ช่วงนี้ก็วุ่นวายหน่อยครับโอ้โหมีทั้งไก่แจ้มีทั้งหมาเข้ามาด้วย <laughs> เมื่อก่อนยังห่วงเรื่องนกครับช่วงนี้มาห่วงเรื่องไก่แจ้นะครับสงสัยเรานี่ ต้องโละแล้วมั้งเนี่ยครับ ต้องแข็งใจโละ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ไปหมดมั้ง โอ้ อืมเลี้ยงประมาณนี้ก็ดีนะผมว่า ถ้ากังวลผมจะกังวลช่วงหน้าแล้งนะครับเพราะว่าหญ้ามันโตช้า แต่หน้าฝนเนี่ยได้น้ำมาแป๊บเดียวนะครับ นี่ครับ หญ้าสวยเลย ดูลมพัดครับ มันเหมือนกับหน้าหนาวเลยครับ บรรยากาศอุ่นๆ เท่ากับเราจำลองสถานการณ์หน้าหนาวเนาะ เอาละครับเดี๋ยวไป ล้างหน้าล้างตาเข้าห้องน้ำ ออกมาก็เดี๋ยวไปตัดอาหารไก่ตัดหญ้ามาทำอาหารไก่เป็นกิจวัตรประจำวันเราเหมือนเดิมนะครับ อ่ะไปก่อนครับเช้านี้ ช่วงนี้ก็จะกังวลเรื่อง อ่าไก่แจ้หรือไก่ป่าเขาเนี่ยครับมาอีกแล้วนะครับโอ้ทั้งวันเลยนะครับ ไก่เราก็เข้าป่าด้วยออกมาแล้ว ไก่นั่นมาไก่เราออกมาเลย นั่นครับไก่เราออกมาแล้ว แม่ไก่พาลูกเข้าป่า เนี่ยไก่เราก็ออกมาก็อย่างเงี้ยครับ ออกมาก็อยู่อย่างนี้ครับไม่ไปไหนเลยนอนรออย่างเดียวหรือไม่ก็เผลอเข้าบ้าน <laughs> นั่นครับออกจากป่ามาแล้วครับ เดี๋ยวคราวนี้ถ้าจับได้จะขังไว้เลย เพราะว่าเจ้าของเขาไม่สนใจครับ ถ้าเอาไปให้ก็แกก็จะต้ม สวยนะเสียดายครับ ถ้าทำเป็นล็อกไว้ต่างหากน่าจะดีล็อกใหญ่ๆหน่อยประมาณ เนี่ยประมาณเนี้ยประมาณล็อก ไอเนี้ย อ้าว เนี่ยประมาณล็อกเนี้ยครับ แต่ขายหนึ่งม้วนน่าจะพอดีนะครับ ไก่ ถ้าเขาผสมพันธุ์เราก็ถ้าผสมพันธุ์ไก่เราก็ถ้าฟักมาเราก็ต้องสังเกตดูนะครับว่ามันมีเชื้อไก่พวกนี้อยู่หรือเปล่านะครับ หากว่ามีเชื้อไก่พวกนี้อยู่ เราก็ต้องแยกออกไปคัดออกไปนะครับ เพราะว่าถ้าเอาไว้มันจะเสียพันธุ์เรานะครับ มันไม่ดีนะครับ โอ้นี่ตัวใหม่นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้ นี่พอผมมาทางนี้มันก็วิ่งมาทางนี้ นี่ แค่นี้เองไก่ผมออกกำลังกายแค่นี้ <laughs> ผมไปอยู่ตรงไหนเขาก็ไปตามตรงนั้น นี่แค่นี้ อ่ะแม่ไก่ตัวลาย พาลูกมาแล้วใกล้ถึงเวลาอาหาร บ้านนาเขากินข้าวแล้วเรายังไม่ได้กินเลย เรายังไม่เสร็จภารกิจเลยครับนี่ภารกิจเรา ภารกิจเราเพิ่งตัดหญ้าเสร็จ <laughs> ไม่เคยได้กินข้าวก่อนใครเลยนะครับนั่นเอาอีกแล้ว นี่ครับ แง่ อ่าวิ่งไปด้วยกัน เอ๊ะ คนกำลังทำอาหารให้กินเนี่ย เนี่ย แม่ไก่ตัวนี้เป็นไก่เขานะครับ นั่นไปแล้วเข้าป่าไปแล้วครับ นี่ครับ <coughs> กว่าจะได้กินข้าว <laughs> ตัวนี้ มาแล้วมาอยู่ไล่ยังไงก็ไม่ไปนะครับ ไล่ยังไงก็ไม่ไป มาติดใจอาหารเราหรือเปล่านะครับ แต่แม่อีกตัวหนึ่งวันก่อนน่ะที่เป็นเหมือนตัวนี้นะครับคล้ายๆตัวนี้แหละนะครับ พอมาปุ๊บเหมือนกับเขารู้เวลาผมให้อาหารนะครับพอมาปุ๊บเขาก็อ่าผมก็ไม่ให้อาหารพอไม่ให้อาหารเขาก็กลับคืนนะครับเขาเข้าป่ากลับคืนนะครับ ก็ยังไม่เห็นมาอีกเลย เปลี่ยนมาเป็นไก่แจ้มาบ้าง <laughs> ก็นี่ครับ ก็เหนื่อยกับพวกนี้ครับ คือถ้าเป็นเฉพาะของเราจะไม่มีปัญหานะครับแต่ว่ามีของเจ้าอื่นมาอยู่ด้วยก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับและอีกอย่าง เดี๋ยวไปผสมอาหารต่อเดี๋ยวไม่เสร็จนะครับต้องคอยแยกคอยดูแบบนี้ครับ อ่ะ ไก่แจ้มาอีกแล้วครับ โอ้ไม่ไหวแล้วเราเนี่ยยังไงเนี่ย คือถ้าเหนื่อยกับไก่ตัวเองอ่ะมันจะไม่เท่าไหร่นะครับแต่เหนื่อยกับไก่ชาวบ้านมาด้วยนี่โอ้ แล้วมันไม่ใช่มาตัวเดียวนะครับ ก็มาหนักที่อาหารเรานะครับ เราต้องเลี้ยงไก่เราแต่ว่าไก่คนอื่นเขาเข้ามาด้วย มาแล้วนั่นนะครับอยู่เราะๆรั้วนะครับ โอ้ ทั้งวันเลย อ่ะทำงานก่อนแล้วค่อยกินข้าวนะครับ เอาให้อาหารก่อน เพิ่งให้อาหารเสร็จนะครับ นั่นเอาอีกแล้ว เนี่ยมันจะลำบากใครนะครับถ้าไม่ลำบากเราตอนรักษาเนี่ย โอ้ พวกนี้กลัววิ่งหมดเลยกลัววิ่งหมดเลย นี่ ไหนดูสิ โอ้นี่หน้าน่ะ นี่ดูหน้าสิเป็นหน้าไก่ไหมเนี่ย หน้าจะเป็นขี้กากหมดแล้วนี่ เนี่ย เนี่ยถ้าได้ใช้ไคโตซานน่าจะไม่เป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนดูก่อนจะได้ไปไหนโตอยู่เล่นด้วยกันก่อนนะ ดูก่อนเดี๋ยวตรวจสุขภาพก่อนเดี๋ยวคุณหมอตรวจก่อน สุขภาพก็ สุขภาพดีแต่ไม่ค่อยสมบูรณ์ จะกินอาหารดีๆไหมเนี่ย ถ้าไม่ทำตัวไม่ดีเดี๋ยวเข้าสุ่มนะ เอาไป เดี๋ยวโดนกักตัวเหมือนโควิดนะ อืม นั่นนั่นนั่นเอาแล้ว เนี่ยที่ขนหัว ขนหัวมันร่วงเพราะอย่างนี้นี่เอง อ๋อนี่ โอ้มายืนอยู่ตรงนี้ได้กลิ่นขนุนนะครับขนุนสุก ลูกไหนเนาะโอ้นี่แตกเลยมั้งนี่นั่นแตกอีกแล้วโอ้ นั่นอันนั้นสุก นั่นอันบนสุกครับ สงสัยจะกินขนุนแทนข้าวมั้งวันเนี้ย สงสัยไม่ไหวครับต้องไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยมาเก็บขนุน นี่เจอแล้วเจ้าของไก่แจ้เนี่ยเดี๋ยวถามหน่อย ไก่แจ้กี่ตัว โอ้หกตัว โอ้นี่มันมาอยู่เล้าพี่อ่ะ เออ นั่นแหละเนี่ยต้องต้องต้อนอ่ะต้องต้อนอ่ะ นี่เจ้าของเจ้าชู้ไก่เหมือนไก่แจ้เปล่า <laughs> เมื่อวานเอาไปให้ตา แล้วก็ผมก็ปล่อย ตาบอกว่า ถ้าถ้าจับได้แกจะต้ม แล้วมาเลี้ยงทำไมเยอะแยะ มาลูกอีก วันก่อนบอกว่าจะขังจะแกล้งเจ้าของเขาให้เขาตามหาจะขังไว้สักสองวัน <laughs> นี่ถามแล้วเขาบอกว่าเจ้าของเขาไม่ตามแล้ว <laughs> เอาไปแล้วครับนี่ไก่แจ้มาอีกแล้ว
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you
อ่ะ เราก็เดินดู เราก็ต้องคอย ระวังนะครับเพราะว่าเจ้าของเขาก็
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
เอาไม่อยู่ เหมือนกันนะครับ หากมาผสมพันธุ์เราเราก็ต้องคอยคัดพันธุ์
Long it hurts to watch your blue eyes fade to gray
เอาไว้นะครับคัดพันธุ์ไข่ คัดไข่คัดพันธุ์ดูว่ามันมีเชื้อผสมหรือเปล่า
fade away.
นะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าผสมมานี่ถ้าเราเอา เอ่อไก่ไว้
Away.
ก็จะไม่ดีนะครับ โอ้นี่ มาแอบเล่นน้ำ แล้วก็กินหญ้า นี่ครับดูหญ้าที่ไม่งอกเลย มาแอบกิน อ่าเล่นไปเล่นไปเล่นไปไม่ว่าหรอกเล่นไป อ้าว ไปจ้อย แหม
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
แอบมาเล่นน้ำแล้วขโมยกินหญ้า
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to
ฉลาด นะ อ่ะอิ่มกันหมดแล้วชาวบ้านก็ไปถึงไหนกันแล้ว
as you fade away.
เราก็ยังอยู่ตรงนี้ <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวอ้าวว่าไปพี่น้อง
As you fade away. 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 As you fade away.